ที่นี่คือดินแดนแห่งความสงบเงียบ ท่ามกลางธรรมชาติของแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ บ้านหลังนี้ไม่ได้เป็นเพียงที่อยู่อาศัย แต่คือสถานที่หัวใจได้พักผ่อน และวิญญาณได้ซึมซับความร่มเย็นของภูเขาและสายน้ำ ครับผมกำลังพูดถึง บ้านแห่งความสงบ ดินแดนสวรรค์บนดินที่แม่อาย สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังวันนี้อสังหาดีๆโดย Touch จะพาท่านไปสัมผัสกับโครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ที่สวยงามอีกที่หนึ่งทางภาคเหนือของประเทศไทย โครงการบ้านแห่งความสงบแม่อายเชียงใหม่ ตั้งอยู่ท่ามกลางวิวภูเขาสลับซับซ้อน อากาศเย็นสบายเกือบทั้งปี รอบโครงการนี้รายล้อมไปด้วยต้นไม้ใหญ่และเสียงนกร้องที่ปลูกให้เข้ากับทุกวันที่สดใส ที่นี่ไม่เพียงแต่เป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์ แต่เป็นวิถีชีวิตที่เชื่อมโยงกับธรรมชาติอย่างแท้จริง ตัวโครงการมีทั้งที่ดินเปล่าและบ้านซึ่งสร้างไว้แล้ว ออกแบบอย่างเรียบง่ายกลมกลืนกับสิ่งแวดล้อม และอยู่กับธรรมชาติบรรยากาศชนบท ภายในโปร่งโล่งแสงธรรมชาติส่องถึงทุกห้อง ระเบียงกว้างเปิดรับลมภูเขาและทิวทัศน์ยามเช้า ที่นี่ทุกมุมคือความสุขเล็กๆ ที่รอให้เราไปได้สัมผัส ลองจินตนาการ ตื่นมาตอนเช้า เราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ เสียงนกร้อง เสียงไก่ขันเบาๆ มีกลิ่นกาแฟหอมกรุ่น แล้วนั่งมองออกไปเห็นหมอกคลอเคลียภูเขา ความเงียบสงบแบบนี้ คือสิ่งที่พวกเราค้นหาและไม่เจอง่ายๆ ในชีวิตประจำวันของคนในเมือง ครับ ฟังและชมกันมาเยอะแล้ว ไปดูซิว่าดินแดนสวรรค์ที่ว่านี้มีรายละเอียดอย่างไรบ้าง โครงการบ้านแห่งความสงบนี้ ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าตอน อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีรายละเอียดดังนี้ โครงการนี้ตั้งอยู่บนเนื้อที่ของที่ดินจำนวน 18 ไร่ 1 งาน 63 ตารางวา ราคารวม 16.14 ล้านบาท เจ้าของกระซิบว่าค่าโอนค่าภาษีคนละครึ่ง โดยแบ่งรายละเอียดออกเป็น 3 ส่วนดังนี้ โซนที่ 1 ตั้งอยู่บนเนื้อที่ 10 ไร่ 2 งาน ราคาขาย 9.8 ล้าน มีบ้าน 3 หลัง บ้าน 3 หลังประกอบด้วย หลังหลักเป็นบ้าน 2 ชั้น พื้นที่ใช้สอย 300 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ มีห้องประชุม ระเบียง 4 ด้าน โรงจอดรถ บ้านชมวิวใต้ถุนสูง 300 ตารางเมตร 1 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ และมีห้องโถงเอาท์ดอร์ โซนที่ 2 เนื้อที่ 5 ไร่ 3 งาน 93 ตารางวา ราคา 5.54 ล้านบาท ซึ่งประกอบด้วยบ้านเดี่ยว 3 หลัง 1. บ้าน 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ พร้อมสนามหญ้า พร้อมสปริงเกิล 2. บ้าน 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ พร้อมสะพานทางเชื่อมไปชมวิว 3. บ้านเดี่ยวชั้นครึ่ง 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ และที่ดินเปล่า 1 ไร่ โซนสุดท้ายโซนที่ 3 เป็นที่ดินเปล่า 2 ไร่ ราคา 800,000 บาท ตอนนี้ได้ปลูกต้นพะยูงอายุ 4 ปี ประมาณ 50 ต้น เอาไว้ในพื้นที่ และพื้นที่ตรงนี้ติดถนนคอนกรีต ติดระบบไฟฟ้า 3 เฟส พื้นที่โครงการใหญ่ขนาดนี้ ข้างในมีอะไรบ้าง ในโครงการมีบ่อน้ำขนาด 1 ไร่ มีระบบน้ำบาดาลพร้อมใบอนุญาตถูกต้อง มีระบบสปริงเกิล มีทางเดินซีเมนต์ มีระบบ CCTV และที่นี่มีระบบไฟฟ้า 3 เฟสเข้าถึงพื้นที่ จากพื้นที่ที่นี่ตำบลท่าตอนใกล้สถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ใกล้พระธาตุท่าตอน จุดชมวิวแม่น้ำกก วัดพระเจ้าทันใจ สถานีตำรวจท่าตอน ห่างจากตัวเมืองอำเภอฝางเพียง 20 นาทีเท่านั้น บ้านแห่งความสงบ แม่อายเชียงใหม่ สวรรค์บนดินที่รอคุณอยู่ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังสนใจ ฝากเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับ หรือติดต่อไปที่เจ้าของสองสาวสวย เบอร์ที่ผมให้ไว้ท้ายคลิป คุณตุ๊กและคุณปู เพียงท่านผู้ชมท่านผู้ฟังแจ้งว่า ได้รับข้อมูลจากช่องอสังหาดีๆ โดย Touch ท่านจะได้รับการต้อนรับอย่างดีเยี่ยม สุดท้ายนี้ ผมต้องขอโทษขออภัย หากมีความผิดพลาดใดๆ ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ผมจะนำอสังหาดีๆ มาแจ้งแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังอีกครับ